สวัสดีครับ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าปัจจุบันเด็กมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคอ้วนและโรคเบาหวานมากขึ้น ทั้งนี้ส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมการบริโภคนั่นเอง ฉลากหวานมันเค็มซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของฉลากโภชนาการที่แสดงข้อมูลของสารอาหารสำคัญ 4 ตัว ได้แก่พลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียม ช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ ผู้ที่เป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานก่อนบริโภคอาหารสำเร็จรูปที่พร้อมบริโภคทันทีหรือขนมกรุบกรอบ ควรดูปริมาณน้ำตาลที่แสดงไว้บนฉลากหวานมันเค็ม จะช่วยให้คุณรู้ว่าการบริโภคผลิตภัณฑ์นั้นจะทำให้ร่างกายได้รับปริมาณน้ำตาลเท่าใด คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณสูงสุดที่ควรบริโภคต่อวัน ซึ่งไม่ควรเกิน 65 กรัมต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วนหรือโรคเบาหวานได้ ติดตามสาระของฉลากหวานมันเค็มได้ในตอนต่อไปสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้